พี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อนัดยางตลาดนัดยางเก็บขี้ยางเขาล้าน มื้อนี้ก็เลยมาเตรียมเกษตรกรเตรียมตัว สถิติ แต่ว่ายางงวดนี้โอเคครับพี่น้องครับต้นนี้4ถ้วย <laughs> กรีด6 เมตร4ถ้วยครับพี่น้องครับ นี่กรีดจังซี่แหละครับ จากนี้ก็เอาไปขายเลยเด้บ่ได้รีดเด้ พี่น้องมาสังเกตเบิ่งถ้วยนึงนี่ ก็ประมาณ คันเอียนยัดก็เป็นกิโลแล้วครับ กิโล พอมันหนักเลยเพราะว่ายางนี่ สังเกตเบิ่งนะครับ เป็นกิโลหนึ่งนี่ <laughs> แต่ ต้นนี้แหละ 3-4 กิโลจ้ะ โควิดไล่ครับ โควิดไล่เขา <laughs> ไล่เขาให้คุณผู้ชมครับ วันนี้มาพี่วันนี้ครับเอาต้นพี่ โอเคครับ พี่น้องว่าพี่เขาเก็บยางซอยนี่เด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า ต้นนี้5ถ้วย ต้นนี้4ถ้วยผู้ชมครับหนึ่ง เนี่ยถ้วย กาประมาณตีกับ ถ้วยละโลได้ นี่ ถ้วยละโลถ้วยละโลนี่ มันนี่โลละ27 <laughs> พี่น้องบวกลบคูณหารดูว่ามันสิได้ <laughs> กาต้นออกต้นพัวสลัวเฉลี่ยกันกะ สมควรอยู่เพอยางอยู่นี้มัน 1,400 1,500นี่แหละประมาณนี้แหละ อันนี้กะ โควิดกะ เฮ็ดให้ผม เป็นเกษตรกรเตรียมตัวนะครับ <laughs> หาลังคนขี่รถไกล <laughs> โอ้ยพญาใหญ่เฮ็ดก็เป็นเพิ่นว่า <laughs> บ่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดหยังล่ะครับพี่น้องครับงานร้องงานลำก็บ่ได้ไป ไปหาคู่หาคนก็ไปยากนะก็จำเป็นต้องแล่นเขาให้ นี่ กรีด6 มีด อันนี้ได้
5ถ้วย
ได้แถวละสอบ แถวละสอบกว่าเป็น แถวละสอบกว่า โล <laughs> เพราะว่าหนักครับเพราะว่าผม ใส่คนน้ำ
โฟมิก
น้ำกดโฟมิกกับพอมันสิเนื้อยางมันสิแน่นสิหนักแดมหนักคันเฮาบ่คนบ่นั่นมันสิยางมันสิหลม พี่น้องสังเกตเอา ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับผู้ชมครับ อยู่กับไร่กับสวนก็ ถือว่าเฮาได้พักผ่อนไปในตัว ก็ถามว่างานหนักบ่ มันก็บ่แม่นงานหนักหรอกครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเฮาเห็นงานคือว่าผมตั้งว่าออกกำลังกายนะ ออกกำลังกาย คือออกกำลังกาย ได้เงินพร้อม <laughs> ก็ดีก็แลนเล่นนะมันทางผมก็คิดเลยเคยแลนจ็อกกี้เล่น น้ำมันทางนี่ น้ำปลายางก็แล่นเล่นซื่อๆนะครับบ่มี ประโยชน์ประโยชน์ อยู่นี่เฮาสิ ย่างพร้อมได้เงินพร้อมได้เวียกพร้อมเลยครับ ก็ถือว่าดีไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> มันก็บ่เงินออกหลายพะโล้ที สองต้น สองต้นเลยโคตร
เต็มถัง
เอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
มันอีกต้น
กะหลงกะหลงกะหลง สาวแพ้ว เสรีเสรี พี่น้องครับ อันนี้สี่ถ้วย <laughs> เอา สองต้นเหลือถังเนาะ มันก็พอเฮ็ดอยู่เด้แหละครับ พอเฮ็ดโอ้ย พอเล่นอยู่ ก็ กรีด 6 เมตร กรีด 6 เมตรเนี่ย ก็ตีเฉลี่ยว่า ได้ 1,000 กว่ากิโล ตี 1,000 6 เมตร 1,000 กว่ากิโล ก็ประมาณพัน ตีก็ 1,200 หรือ 1,300 ยังหน่อยเด้ บัดพี่น้องบวกลบคูณหารว่ากิโลละ 27 บาท
ตกมื้อละ 200 โล
พี่น้องก็บวกลบคูณหารเอา <laughs> ว่าคือ 15 มื้อ 15 มื้อขายเทื่อหนึ่ง แต่ว่า 15 มื้อนี่ผมสิขีด 6 เมตรกับเมีย
นอกนั้นไปเฮ็ด
นอกนั้นไปเฮ็ดปาล์ม ปาล์มก็ 15 มื้อก็ตัดเทื่อหนึ่งคือกัน ก็ฉะนั้นก็ได้เพิ่งมื้อ ได้นัดละ 4 ตัน 5 ตันอยู่ ตันละ 6,000 กว่าบาท เนี่ยก็เรียกว่า มีรายได้เสริม นอกจากนั้นผมก็แล่นส่งสมุนไพร สมุนไพรก็แล่นตามไปหาพี่น้อง แต่ว่าผมบ่เข้าไปหาพี่น้องหรอก เพราะว่าคันคนหลายผมก็บ่เข้าไป คือบ่แม่นรังเกียจกันเด้ คือเฮาก็ระมัดระวังไว้ โรคที่มันบ่เห็นโต มันบ่เต้นมันคือหมัดเนาะ พอจะได้เด็ดเอาเนี่ย <laughs> เต้นมันคือกบได้หักขาลงไข่ดิ <laughs> เอา พี่น้องครับ ได้คุณค่า ได้ถึง เงิน ได้ถึงงาน ได้ถึงออกกำลังกายไปในตัวครับ <laughs> โอ้ย มันบังเอิญออกคักเติบอีหลีเด้อครับ ว่ามันผมโม่เลยนี่ โอ้ย กิโลครับ นัก ตลาดนี่เป็นกิโล เอา สองต้น <laughs> สองต้นถัง สองต้นถังกว่าพี่น้อง <laughs> ครับ ก็พูดอะ เต็มมีกี่ไหมวะ <laughs> เห็นหนึ่ง พระเอกหนึ่ง ลุงเทว่าเด้อ หัวหน้าเด้อ
ค่าตัดหญ้าคะน้าอยู่หั่นน่ะ
ค่าตัดหญ้าคะน้าอยู่บ่
<laughs>
มาเด้อ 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 มาเด้อ
เห็นบอกว่าตัดหญ้าคะน้าเด้อ มื้อนี้พี่น้องอย่าโทรหาว่าซั่นมื้อหนึ่ง
โอ้ เพิ่นว่า นี่ครับ อันนี้คือเนื้องานเฮาครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเนาะ เฮามีหยังเฮาก็เฮ็ดนั่นล่ะ ก็ดีก็นอนอยู่ซื่อๆครับท่านผู้ชมครับ ฝากไว้พี่น้องคันมีเวลานะครับ มาเที่ยวบ้านใหญ่หน้ายานเด้อนะครับ บ้านบุญทัน ตำบลบุญทันครับ มากินข้าวกินน้ำนำกันแหน่ หรือพี่น้องมีอาการอยากสิได้ยาสมุนไพรครับ ใหญ่หน้ายาน ยาแก้ปวด วีแม็ก หรือยาสมุนไพรแก้โรคริดสีดวงทวาร หรือน้ำมันนวดอิหยังก็แล้วแต่โทรหาผมนะครับ อันนี้พอเยอะจุดไอ้สุวรรณคูหาเนี่ยผมสิส่งเอง ผมสิแล่นส่งเองไปคุยกับพี่กับน้องนะครับ เบอร์โทรศัพท์พี่น้องจดเอาเด้อ 086 230 8794
มันสิขึ้นอยู่หน้าจอ
แล้วมันสิขึ้นอยู่หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ 086 230 8794 พี่น้องครับ ขอบคุณที่ชมคลิปพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ